ชิลไปไหนขอต้อนรับซัมเมอร์อันแสนร้อนแรง ด้วยการพาไปเที่ยวเกาะสวยๆ ที่ไปง่ายใกล้กรุง มีวันหยุดสัก สองถึงสาม วันก็ไปเที่ยวได้ค่ะ กับ สิบ เกาะสวยทะเลตะวันออก ที่น้ำทะเลใสไม่แพ้ทะเลอันดามันเลยค่ะ ใครพร้อมจะไปใส่บิกินี่ถ่ายรูป เล่นน้ำทะเลกับเราแล้ว ก็ตามมาดูกันเลยว่าจะมีเกาะไหนบ้าง เริ่มต้นด้วยเกาะล้าน เกาะยอดฮิตในจังหวัดชลบุรี ที่ไปกี่ทีก็ไม่มีวันเบื่อค่ะ เดินทางง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพ เดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้วล่ะค่ะ ภายในเกาะมีหลายหาดให้เที่ยวชม ทั้งหาดแสม หาดตายาย หาดตาแหวน หาดนวล และหาดอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้น้ำทะเลที่นี่ก็ยังสวยใสเป็นสีฟ้าคราม สามารถดำน้ำดูปะการังได้แบบฟินๆกันเลยค่ะ แถมยังสามารถไปเที่ยวได้ทั้งแบบ one day trip หรือจะไปค้างคืนก็ได้ เพราะบนเกาะมีที่พักสวยๆ ร้านอาหารเด็ดๆให้บริการอีกเพียบเลย แถมค่าครองชีพบนเกาะก็ยังไม่แพงอีกด้วยนะ ถัดมาเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอสัตหีบ นั่นก็คือเกาะขาม เกาะสวยๆที่อุดมไปด้วยทรัพยากรใต้ทะเลที่สวยงาม ใช้เวลาเดินทางด้วยเรือประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ที่นี่อยู่ภายใต้การดูแลของกองเรือป้องกันฝั่ง ในโครงการอุทยานใต้ทะเลพื้นที่สัตหีบ น้ำทะเลที่เกาะขามสวยใส และเหมาะกับการดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกค่ะ แถมยังมีสะพานไม้ริมโขดหิน ให้เราได้เดินไปถ่ายรูปสวยๆกันอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากมาดำน้ำพร้อมกับชมปะการัง สัตว์ทะเลหายากก็ต้องมาที่นี่เลย อีกหนึ่งเกาะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือสัตหีบ นั่นก็คือเกาะแสมสาร เกาะที่มีความสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติและปะการัง ที่สามารถมาเที่ยวได้แบบ one day trip เท่านั้น เพราะบนเกาะไม่เปิดให้ค้างคืน ภายในเกาะนอกจากจะมาถ่ายรูป เล่นน้ำใสๆกันแล้ว ยังมีกิจกรรมพายเรือคายัก ดำน้ำดูปะการัง และปั่นจักรยานตามเส้นทางธรรมชาติด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากมาพักผ่อนริมทะเลในบรรยากาศเงียบสงบ ต้องมาที่เกาะสีชังเลยค่ะ เกาะที่ขึ้นชื่อว่าบรรยากาศดีเงียบสงบน้ำทะเลสวย บนเกาะมีที่เที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งพระจุฑาธุชราชฐาน พระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทย รวมถึงเกาะสีชัง ยังเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินถึงสามพระองค์ด้วยกัน นั่นก็คือรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่หกอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแลนด์มาร์คที่ใครมาแล้วจะต้องถ่ายรูป นั่นก็คือสะพานอัสดาง สะพานไม้สุดคลาสสิกที่ทอดยาวไปในทะเล มีศาลาสี่เหลี่ยมปลายทาง ให้ออกไปชมวิวสุดขอบฟ้า เดินทางมาไกลอีกหน่อยกับเกาะช้าง เกาะที่ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็จะพบกับความสวยงามของชายหาดสวยๆ และน้ำทะเลใสๆ การเดินทางมาเกาะช้าง ถ้าขับรถมาเราก็สามารถนำรถยนต์ขึ้นเรือข้ามฟากไปยังเกาะได้เลยค่ะ ซึ่งเรือเฟอร์รี่จะมีเป็นรอบ ใช้เวลาในการนั่งเรือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที บนเกาะช้างมีที่พักทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไว้บริการค่ะ รวมถึงมีร้านอาหาร บาร์ริมทะเลมากมายให้ไปนั่งชิล และก็ยังมีที่เที่ยวมากมายอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาดคลองพร้าว หาดทรายขาว ป่าชายเลนบ้านนาในสลักเพชร เกาะรัง และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นทะเลตะวันออกอีกหนึ่งที่ที่ควรค่าแก่การมาพักผ่อนมากๆค่ะ เกาะกูด สวรรค์แห่งทะเลตะวันออก ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเกาะช้าง ที่นี่เป็นเกาะที่มีความสงบเป็นส่วนตัว เหมาะแก่การมาพักผ่อนริมทะเล รวมถึงที่เกาะกูดยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีทั้งภูเขา ทะเล และน้ำตก และยังมีแนวปะการังป่าชายเลนที่สมบูรณ์ ในส่วนที่พักบนเกาะก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ สวยเหมือนกันทุกที่เลย ถ้าใครอยากมาพักผ่อนแล้วได้บรรยากาศดีๆชิลๆ ดำน้ำพายเรือคายักสวยๆ ก็มาที่เกาะกูดกันเลยจ้า อีกหนึ่งเกาะในจังหวัดตราดที่เป็นเกาะที่สงบเงียบ เหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆค่ะ กับเกาะหมาก เกาะที่เริ่มโครงการโลคาร์บอน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ที่นี่เป็นหนึ่งเกาะที่เป็นสวรรค์ของคนรักทะเล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวนิยมไปพักผ่อนสบายๆ และไปดำน้ำดูปะการัง เพราะบริเวณใกล้ๆเกาะก็จะมีจุดดำน้ำที่สวยงามอยู่หลายจุด รวมถึงบนเกาะยังมีรีสอร์ทให้เลือกมากมาย ที่มีแนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับใครที่อยากมาเกาะหมากในช่วงทะเลสวยน้ำใส แนะนำเลยว่าต้องมาเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ มาถึงเกาะสุดฮิตของทะเลตะวันออก นั่นก็คือเกาะเสม็ดค่ะ เกาะที่มีชื่อเสียงของระยอง ที่ได้รับความนิยมทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ บนเกาะเสม็ดมีหลายหาดด้วยกันค่ะ อาทิหาดทรายแก้ว อ่าวช่อ อ่าววงเดือน อ่าวแสงเทียนและอ่าวอีกมากมายค่ะ บนเกาะเสม็ดนั้นยังมีที่พักสวยๆชิคๆให้บริการ ใครที่ชอบความสงบเป็นส่วนตัว ก็แนะนำให้พักแถวอ่าววงเดือน แต่ถ้าชอบแบบคลึกครื้น ให้พักแถวหาดทรายแก้ว และอ่าวไผ่ค่ะ ส่วนการเดินทางมายังเกาะเสม็ด มีทั้งเรือเมล์ที่ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง มายังท่าเรือหน้าด่านของเกาะเสม็ด ในราคาเพียง ห้าสิบ บาทต่อคน หรือมายังอ่าววงเดือนในราคา หกสิบ บาทต่อคน หรือจะเลือกแบบเช่าเหมาลำเรือสปีดโบ๊ท ตรงไปยังหาดต่างๆ ราคาจะตกคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทค่ะ มาต่อกันที่เกาะทะลุจังหวัดระยอง ที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด อยู่ห่างจากเกาะเสม็ดไป สิบสอง กิโลเมตรค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่เป็นที่มาของชื่อเกาะ นั่นก็คือช่องเขาที่บริเวณด้านทิศเหนือจะเป็นแหลมที่มีผาหินคล้ายกับสะพานธรรมชาติ ช่วงกลางจะเป็นช่องกว้างน้ำทะเลลอด เรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลยล่ะค่ะ จุดที่เหมาะแก่การดำน้ำอยู่ทางด้านหน้าเกาะ สามารถดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นได้เลยค่ะ ส่วนฤดูกาลที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว นั่นก็คือช่วงพฤศจิกายนถึงเมษายนค่ะ เกาะสุดท้ายที่เราจะพาไปเที่ยวนั่นก็คือเกาะมันนอก เกาะที่เราเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะไปพักผ่อนในซัมเมอร์นี้แน่ๆ เพราะที่นี่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีหาดทรายขาวละเอียด และน้ำใสไม่แพ้ทะเลฝั่งอันดามันเลยล่ะค่ะ และบนเกาะมันนอกแห่งนี้ยังมีที่พักแห่งเดียว ชื่อว่าเกาะมันนอก Private Island ขอบอกเลยว่าบรรยากาศเป็นส่วนตัว และน่ามาพักผ่อนมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา